ก็หยอดกาวไปนะครับ กาวลาเท็กซ์ผสมน้ำด้วยตัว
เมื่อกาวแห้งดีแล้วนะครับ โอ้ แห้งดีแล้ว แต่ว่ามันก็หลุดนะฮะ ไม่เป็นไรแล้วกาวตาช้างหยอดเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ปัญหา นี่นะฮะ แล้วก็ไปหยิบตรงอื่นก่อนนะครับ แล้วก็มาดำระบายสีดำนะครับ นะฮะ เอ่อ ไอ้ตรงไหนที่เป็นสีขาวก็ระบายสีดำให้หมดเลย ระบายสีดำ ถ้าสีมันเข้มแบบว่ามันหนืดเกินนะ ก็ผสมน้ำได้นะเจ๊ นี่จ้าก็ผสมน้ำเนี่ยก็มันก็จะซอกซึมเข้าไปง่ายขึ้นนะครับ ยังไงผมก็ต้องเอา airbrush มาพ่นไล่ทับอีกทีหนึ่งนะ เพื่อให้เกิด อ่า เหมือนแบบ เขาเรียกว่าไง เป็นไฮไลท์เหมือนเปลวไฟอะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะ เอ้า นี่ก็ไม่ติดนะครับ ผมลองใช้กาวลาเท็กซ์ครั้งแรกนะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ มันจะติดกับไอ้ฝุ่นเล็กๆก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ชิ้นใหญ่ๆนี่จะไม่ค่อยติดนะครับ ชิ้นนี้อาจจะชิ้นนี้ก็ติดนะ อ่าหลุดแล้วนะครับนี่มันจะติดแค่พวกขี้ฝุ่นนะฮะ ก็เป็นการทดลองไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนดีก็ใช้แบบนั้นก็ได้ แต่มันก็ติดได้ทั้งหมดแหละ นะหลุดอีกแล้วเห็นไหมครับ มันคือกาวลาเท็กซ์นะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ผมก็เอากาวหยอดไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา อันไหนอันใหญ่ก็เอากาวหยอดไว้เลยหมดเรื่อง คือผมลองกาวลาเท็กซ์ครั้งแรกนะ มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ กาวลาเท็กซ์ผสมน้ำ เอาเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวกันกูแข็งเอาแล้ว กูกันไปโดนสีไง กูกัน เอ้ย กูกันไปโดนกาว เสียอีก นะครับ ก็ระบายไปให้มันทั่วนะครับนะหลุดอยู่นะครับ มันใช้ไม่ได้นะฮะ มันเอาไว้สำหรับติดแค่พวก ฝุ่นๆอย่างนี้ได้นะครับ โอเค ไม่ใช่ปัญหา ก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ผิดหรอก ไม่สวยทำใหม่ แต่พรุ่งนี้ต้องส่งนะครับ ก็ต้องรีบทำให้เสร็จวันนี้นะครับ ขายใน Shopee นะครับ อันนี้ ชิ้นงานใน Shopee ส่งใน Shopee ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เวลามีให้ทำสามวันนะ ช้ากว่านั้นก็คือก็ถือว่าส่งช้านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็บอกคนซื้อได้ว่ายังทำไม่เสร็จ เขาก็จะไม่ว่าอะไรหรอก มันเป็นงานที่ทำมือนะครับ รีบไม่สวยนะ ต้องทำเรื่อยๆนะ โอเคมาดูตอนเสร็จนะครับ เมื่อยมือครับทำมือเดียวนะฮะ ครับผม เพื่อนๆครับ สุดท้ายผมก็มาใช้ airbrush นะครับ อืม นี่นะครับ ใช้ airbrush ในการพ่นสีนะครับ มันก็ง่ายครับ แต่ผมขี้เกียจจะล้าง airbrush ไง มันต้องล้างให้สะอาด ไม่งั้นมันจะ เขาเรียกว่ามันจะเป็นสีติดอยู่ภายใน มันก็จะเสียนะครับ airbrush แต่มันก็ต้องใช้นะ เพราะว่ามัน มันซอกซอนได้ดีกว่านะ airbrush นะ โอเค แล้วเสร็จแล้วมาดูกันนะครับ อืม ทำมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะ โอเคนะครับ ครับ นี่ แล้วก็มาเริ่มพ่นสีตึกต่อนะครับ สีตึกเราก็จะพ่นขอบๆนะให้มันดำนะครับ ขอบๆเนี่ย เวลาดำปุ๊บมันก็จะดูเหมือนแบบว่าผ่านศึกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ ไฮไลท์ ไฮไลท์ ได้ดูเก่าและทรุดโทรม แล้วก็ไล่ไปเป็นชั้นๆไปนะครับ ชั้น แต่ละชั้นก็ให้มันเป็นแบบเป็นรอยรอยรอยดำๆเงี้ย ป๊าบ นี่ อย่างงี้ เห็นไหม มันก็จะดูแบบ โอ้ สกปรก แล้วมีร่องรอยแห่งการสู้รบนะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่ อย่างงี้ แล้วไอ้ดำ อันนี้รูกระสุนเราก็ทำให้มันเข้มๆหน่อย โอเค นี่นะฮะ รูกระสุน ก็เหมือนว่ากระสุนมันวิ่งเข้ามาไง แล้วก็ ความเร็วสูงก็ต้องเป็นรอยไม่ไหม้ใช่ไหมล่ะ นี่ไง อ่า เล็กๆเล็กๆ เอา เอาตรงกระ อันนี้ด้วย หน้าต่าง ให้มันเป็นโทนแบบครึ้มๆนะครับ นี่ โอเค มุมนี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะดูเก่านะครับ นิดนึง นิดนึง โอเคนะฮะ มันต้องมีจินตนาการนะครับ ว่า เอ้ย อันนี้เหมาะไหม นี่ ให้มันดู ให้มันแยกชั้นไง อ่ะ โอเคนะ นี่นะครับ อืม ไม่พอใจแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆได้ แต่อย่าให้มันดำไปหมดเลยนะ ไม่ได้นะครับ ให้มันดูแบบมีโทนแบบเทาๆด้วยนะ โอเคนะ ขนาดนี้ผมว่ากำลังดีนะครับ แล้วข้างใน นี่นะ อ่าน ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆไล่สีไป นี่นะฮะมันก็จะดูเก่า อ่าแต่ว่ามันดูมีมิติลึกลึกเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วผมจะทำทั้งหมดนี้เลยนะครับเสร็จแล้วมาดูอีกทีนะครับ ครับผมขั้นตอนนะครับสุดท้ายยังยังรองสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนรองสุดท้ายก็คือต้องบัดนะครับ บัดโดยการใช้ผมใช้สีเทานะ บัดให้มันดูมีแบบว่า เขาเรียกว่าให้เห็นนะฮะให้เห็นอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเห็นเลยไหมฮะ เห็นเลยนะครับมันจะเห็นนะ มันจะเห็นริ้วรอยนะครับนั่นเห็นไหมครับ ไม่ต้องเยอะนะนิดเดียว เพื่อให้ดูมัน เห็นขอบเห็นมุม เห็นรอย ที่มันเป็น ดีเทลของ ร่องรอยซากปรักหักพังนะครับ มันจะได้ไม่กลืนไปกันกับแบบนะฮะ นี่ผมก็ดูใน YouTube มาอีกทีแล้วก็ลองมาทำนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าผมรู้เองนะฮะ ไปดู YouTube มาแล้วก็มาทำอ้าวหลุด หลุดก็ไม่ใช่ปัญหา ค่อยเอากาวติดนะฮะนี่นะครับเวลาบาดปุ๊บมันก็จะเริ่ม เห็นแล้วว่าเอ้ยอันนี้มันคือเศษก้อนหิน ไม่งั้นมันดำไปหมดเลยนะฮะ นี่เนี่ยงั้นมันมันติดพื้นไปมันมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะเนี่ยเราบัดเพิ่มขึ้นมา ให้มันเห็นขึ้นมานะครับ ให้มันเห็นเป็นร่องรอยเนี่ยอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม เยอะน้อยก็แล้วแต่เราว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ หลุดอีกแล้ว อี กาวไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ต้องเอากาวมาหยอดเพิ่มโอเค รวมทั้งตึกด้วยนะครับเราก็ต้องบัดตึกด้วยนะ โอเคโอเคเราก็บัดไป โอ้หลุดอีกแล้ว นะฮะเอากาวให้หน่อยสิครับ กาวอยู่ห้องนู้นอีกแล้วครับ ป่าก็ไปมาไปมาอยู่แค่ตรงนี้แหละ นี่นะครับบัดไปเรื่อยๆลดแล้วก็บัดไปเลย ใช่ปัญหา นะฮะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆตรงไหนหลุดก็เอากาวหยอด นะครับ ไม่ต้องซีเรียสมัน
ตึ้ง
นะฮะ นี่อะไรหยุดหลุดตรงนี้ตรงนี้ก็หยอดตรงนี้ นะฮะไม่ต้องเครียดมันหลุดก็หยอดกาว นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆ โอเค ไงง่ายไหม ง่ายแล้วก็สนุกด้วยนะครับ ไม่ไม่ติดอีกทรงติงเอ้ย เยอะๆแม่งเลยนี่นะ ฮะนี่ก็บัดไปเรื่อยๆกาสีหมดก็ไปจิ้มสีมา บัดเพิ่ม นี่เลยชัดแจ๋วเลยทีนี้โอ้ยกาวแน่เลยเนี่ยมันติดโหเซ็งเลย ไอ้กาวตรงนี้ผมหยอดไปแล้วมันมาติดที่ไอ้ พู่กันผม จริงๆเราควรติดกาวให้มันเยอะๆไปเลยตั้งแต่แรกนะ ไม่ให้มันผิดพลาด ถนนก็ทำให้มันเป็นรอยๆมั้ง ไม่เป็นไรแล้วผมก็ใช้ ไอ้นี่ ทินเนอร์ล้างออกได้นะกาว ผมชอบใช้ แปรงนี้นะ มันบานเดียว มันมันกวาดเลย โอเค ผมก็พอใจนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้ยนี่ก็เห็นละ แล้วก็มาบัดตึกด้วยนะ ตึกก็ค่อยๆทำไปเหมือนกันนะครับ โอเคครับ
อะไรแดงๆบอกอะไรแดงๆ
ครับ นี่ตอนนี้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันเป็น ซากเมืองเก่านะครับ ที่เกิดการสู้รบกันที่รุนแรงนะ แล้วนี้เก่ามากๆปุ๊บเนี่ย ธรรมชาติมันก็ต้องเริ่ม เข้านะครับ ก็คือจะต้องมีพวกต้นหญ้าเล็กๆนะ อย่างเงี้ยสักอ่าเป็นซากเมืองสักสามสิบปีละ มีการสู้รบกันนะฮะ ก็จะมีต้องมีต้นไม้ต้นหญ้าอะไรขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ นะฮะนี่ก็คือต้นหญ้านะครับ ที่จะมาโรยนะครับ ก็โรยการโรยก็ไม่ยากครับ ก็ผมใช้กาวนี้เลย กาวเนี้ย กาวลาเท็กซ์นี่แหละ นะกาวใสนะ เราอยากจะให้มันขึ้นตรงไหนเราก็หยอดลงไปนะครับ ขึ้นตรงนี้ก็หยอดตรงนี้นะ นะครับ ก็หยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาต้นไม้นั้นนะมาหยอดมาใส่ นะครับ มันต้องขึ้นในแถวนี้แหละ ตามนี้แหละ สามสิบปีเหมือนเป็นเมืองที่ล้างมาสามสิบปี โอเค ก็ลองหยอดไปเรื่อยๆนะครับ หยอดไปตามจุดแล้วก็มาดูว่ามันโอเคไหมนะก่อนอื่นก็เอาพวกตึกนี้ออกก่อน เพราะว่าแยกได้นะครับ เราทำพื้นก่อนนะฮะแล้วค่อยมาหยอดใส่ตึกที่หลัง โอเค นี่ ผมก็แกะออกมาแล้วใช่ไหม ผมหยอดตรงไหน ตรงไหนที่มันมีกาวก็เอาอันเนี้ยไปใส่ครับ นี่นะครับ นี่ นะฮะ นี่นะครับ ใส่ไป เดี๋ยวเราก็มาคว่ำนะครับ ให้ให้ให้ไอ้ ผงที่มันไม่ติดกาวนะหลุดออกมานะ ต้องอะไรมาก นี่นะฮะ โอเค ปึ๊บเดี๋ยวเอานี้ออก แล้วมาดูตอนพลิกนะครับ ว่ามันจะติดไหม มันต้องติดนะครับ เพราะมันเป็นกาวที่ <laughs> มันต้องติดนะครับ มันเป็นกาวที่ต้องติด โอ้ยตายละเดี๋ยวต้องไปพลิกใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ดีกว่านะครับ โอเค เพื่อนๆ ผมจะลองพลิกเลยนะครับ ให้มันไหลออก นี่นะฮะ ปุ๊บ นี่มันก็หลุดออกไปแล้วนะครับ มันก็มีส่วนที่ติดอยู่ก็นี่นะครับ เราจะเอาเยอะเอาน้อยแค่ไหนก็ตามจินตนาการของเราเลยนะ นี่นะครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้น เนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับ อืมก็ทำ ไปก็เอาเอาพอใจแล้วครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉากไดโอรามานะครับ เมืองร้างนะครับ ร้างมากๆเลยระดับแบบมีต้นไม้ต้นหญ้าอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นแบบโดนระเบิดนิวเคลียร์นะครับ สงครามกันรุนแรงมาก นะฮะ แล้วก็ ทิ้งร้างไว้เป็นสิบสิบปีนะครับ ก็จะต้องมีต้นไม้อะไรขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เป็นเศษต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะเหมาะกับเอาไว้เล่นกับกันดั้มหรือมีแบบว่า สุปอ่าเขาเรียกว่าก็อดซิลล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ ใครมีก็อดซิลล่าก็มาวางแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ ฉากของผมที่ทำมันก็จะเป็นเลื่อนเลื่อนได้หมดนะครับ สามารถแกะออกมาได้หมดนี่เห็นไหมครับนี่แล้วสามารถย้ายได้ ย้ายได้หมดเลยนะครับ เราอยากจะเอาไปตึกอันใหญ่ไปไว้ข้างหลังหรือว่าอะไรยังไงก็ได้นะครับ นะฮะนี่รอยมันก็จะคู่กันนะครับนะฮะผมก็พยายามให้มันคู่กันนะครับ แบบโดนแบบหางฟาดอะไรอย่างนี้นะโดนกระสุนนั้นก็พังมาพร้อมกัน หรือว่าจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราแล้วแต่เราจินตนาการเลยนะฮะผมก็ทำไว้ให้ ให้สามารถปรับเปลี่ยนได้เห็นไหมครับ นี่อ่าอันนี้ก็มาไว้ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับนี่มันก็ได้แบบรูปทรง หรือว่าจะถ่ายมุมนี้ก็ได้นะครับนี่มุมนี้ก็ได้นะครับ มุมนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้มานิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า ใช่ไหมล่ะมันเปลี่ยนได้หลายมุมนะแล้วแต่เราเลยนะครับ อ่าผมก็ตั้งใจออกแบบแล้วก็คลิกขึ้นมานะครับ นี่นี้ก็ได้ ยังไงก็ได้นะนี่เห็นไหมครับ แล้วแต่เราเราจะเอาหุ่นยนต์วางตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ผมก็ จินตนาการเอานะเออ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับใน Shopee นะครับ หรือ หน้าเฟซก็ได้นะฮะ ราคาเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่าบาทนี่แหละ <laughs> นี่นั่งทำนานเหมือนกันนะครับ ก็สามวันนะครับ รอ มันแห้งอะไรอย่างงี้นะ พ่นไปปุ๊บก็ต้องรอสีแห้ง รอกาวแห้งแล้วก็ออกไปขายของอีก โอเค ก็สามวันสองสามวันนะครับ เสร็จครับ ครับ ผมก็เราจะไปถ่ายรูปเอาหุ่นยนต์มาวางดูนะครับ ว่าเอ้ยเหมาะไหมนะครับผม